โดยบรรยากาศก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้มีหลายหน่วยงานมาประชาสัมพันธ์โครงการต่างๆให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.และคณะรัฐมนตรีอาทิกระทรวงศึกษาธิการนำเข็มกลัดดอกกล้วยไม้มาติดให้นายกรัฐมนตรีเพื่อประชาสัมพันธ์งานวันครูซึ่งตรงกับวันที่ สิบหก มกราคมของทุกปีด้านกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำดารามาร่วมติดเข็มกลัดตาสัญลักษณ์ปีวิถีไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเตรียมจัดงานขึ้นในวันพรุ่งนี้โดยนายกรัฐมนตรีอยากให้สื่อมวลชนช่วยกันประชาสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวให้กลับมาคึกคักโดยเฉพาะในปีนี้มี สิบสี่ กลุ่มท่องเที่ยวที่ผนึกกำลังมาจัดแสดงพร้อมจัดแพ็กเกจท่องเที่ยวอย่างคับคั่งรวมถึงขณะนี้ประเทศไทยมีศักยภาพที่ดีขึ้นโดยพร้อมให้ความมั่นใจในความปลอดภัยด้วยค่ะนอกจากนี้เครือข่ายครอบครัวได้นำเด็กและเยาวชนมอบโปสการ์ดซึ่งมีข้อความรณรงค์งดสูบบุหรี่มอบให้นายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นกำลังใจและขอให้เป็นต้นแบบที่ดีในการไม่สูบบุหรี่ทั้งยังขอให้ผ่านกฎหมายควบคุมบุหรี่ฉบับใหม่เพื่อสุขภาพที่ดีของเยาวชนและคนไทยทั้งประเทศและยื่นจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อเรียกร้องให้พิจารณาร่างพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบเพื่อลดจำนวนเยาวชนรุ่นใหม่ที่จะเสพติดบุหรี่ด้วยค่ะขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรีจะมีการหารือถึงการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาภัยหนาวในหลายพื้นที่รวมถึงสถานการณ์ภัยแล้งหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเข้าไปดูแลในพื้นที่แล้วค่ะนอกจากนี้มีวาระการพิจารณาโดยเฉพาะกฎหมายหลายฉบับอาทิร่างพรบเครื่องสำอางร่างพรบคุณสมบัติมาตรฐานสำหรับกรรมการและพนักงานรัฐวิสาหกิจร่างกฎกระทรวงว่าด้วยการติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์ตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารและร่างกฎกระทรวงว่าด้วยการนำอาคารประเภทอื่นมาใช้ประกอบธุรกิจโรงแรมด้านกระทรวงคมนาคมเสนอแนวทางการต่ออายุโครงการรถเมล์ฟรีและรถไฟฟรีที่จะหมดอายุลงในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพิ่มขึ้นอีก หก เดือนด้วยค่ะ